นี้เป็นวันครบรอบ 2 ปีนะคะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งถือว่าเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทย ผ่านมา 2 ปีจนวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงและอะไรเกิดขึ้นกับคนที่นั่นบ้างเรามาติดตามในช่วง Big Story ค่ะ
เอาพวกนี้เข้าไปในหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ เอาพิพิธภัณฑ์ตัวนี้อาจจะเข้าไปในระบบของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องของการ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและความตระหนักของประชาชนรวมถึงเยาวชนที่จะเติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดเชียงรายครับ
ย้อนกลับไป 2 ปีที่แล้ว 5 พฤษภาคม 2557 ช่วงเวลาระหว่างที่เรากำลังอยู่ในวิกฤตการณ์ทางการเมือง ที่กรุงเทพเองมีการรวมตัวกันของมวลชน แต่ที่เชียงรายค่ะวันนั้นเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ขนาด 6.3 ตามมาตราริกเตอร์นะคะ ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอพาน และความเสียหายนั้นก็ไม่ได้มีแค่ที่อำเภอพานนะคะ ยังมีในอำเภอแม่ลาวตลอดจนพื้นที่ใกล้เคียง แรงสั่นสะเทือนส่งไปไกลแม้กระทั่งอาคารสูงในกรุงเทพหลายแห่งก็รับรู้ได้ ผ่านมาจนถึงวันนี้ 2 ปีคำถามที่เรามักจะถามกันก็คือว่าการเยียวยาไปถึงไหนแล้ว และเราได้ถอดบทเรียนมากพอหรือยังคำถามสำคัญที่สุดคือ เราพร้อมที่จะรับมือกับมันอีกไหมหากเกิดขึ้น เริ่มต้น Big Story วันนี้นะคะที่ฉันพาผู้ชมลงพื้นที่ที่เชียงรายค่ะกรมทรัพยากรธรณีลงพื้นที่ที่นั่นเช่นกันนะคะแล้วก็ไปจัดงานรำลึกตลอดจนเดินหน้าฟื้นฟูเยียวยาภัยพิบัติจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งก่อน รวมถึงการสร้างองค์ความรู้ให้กับคนที่นั่นด้วยค่ะ ภาพจำลองลักษณะการเกิดเหตุแผ่นดินไหวตลอดจนขั้นตอนการซ้อมแผนอพยพ ถูกจัดแสดงขึ้นในงานรำลึก 2 ปีเหตุแผ่นดินไหว 6.3 ที่จังหวัดเชียงราย เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ประสบภัย ตระหนักถึงวิธีการเอาตัวรอดจากเหตุแผ่นดินไหว และยังมีการสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้แผ่นดินไหวเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภัยพิบัติด้วย อธิบดีกรมทรัพยากรธรณีย้ำนะคะว่าต้องให้ความสำคัญและสร้างความตื่นตัวกับภัยแผ่นดินไหว โดยเฉพาะการฝึกซ้อมอพยพของโรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงต้องซ้อมอย่างจริงจังและเป็นประจำ นอกจากนี้ระบบฐานข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวก็เป็นอีกสิ่งที่กรมทรัพยากรธรณีกำหนดว่าต้องเร่งทำให้เสร็จภายใน 3 ปีค่ะจะเป็นการกำหนดลงรายละเอียดความเสี่ยงของพื้นที่ 21 จังหวัดในประเทศไทยที่ตั้งอยู่บนรอยเลื่อนที่มีพลัง ฐานข้อมูลนี้จะทำให้หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องสามารถนำไปใช้ได้ อย่างเช่น บริษัทประกันภัย ก็ต้องกำหนดเบี้ยประกันให้เกิดความเป็นธรรมค่ะ เมื่อเกิดเหตุขึ้นจะทำให้ประชาชนมีทุนนำไปซ่อมแซมบ้านเรือนได้
นะครับจริงๆระบบประกันภัยระบบวินาศภัยถ้าเรามองเรื่องนี้เหมือนเรื่องของเพลิงไหม้ นะครับก็จะมีระบบซึ่งระบบเนี้ยจะ เหมือนเราไปประกันสุขภาพ ถูกไหมครับหมอก็จะได้ให้เราไปตรวจ ว่าบ้านเรือนของเราเนี่ย แข็งแรงหรือไม่อย่างไรก็ตาม นะครับระบบประกันก็จะเข้ามาส่วนในการที่จะให้ชุมชน หรือประชาชนเริ่มที่จะมีระบบที่จะทำเรื่องต่างๆให้ได้มาตรฐาน
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลจะสนับสนุนงบประมาณเยียวยาซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย แต่การซ่อมบ้านและแก้ไขโครงสร้างบ้านให้สามารถรองรับแผ่นดินไหวได้ในระยะยาวเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าการสร้างให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมเพื่อรองรับแผ่นดินไหวต้องใช้ต้นทุนที่สูงกว่าบ้านปกติไปอีกประมาณ 15% และก็ต้องยอมรับว่างบประมาณที่รัฐสนับสนุนนั้นไม่เพียงพอค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีที่แล้วเป็นการเปลี่ยนทัศนคติของเราเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในประเทศไทยไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ จากที่เราเคยมั่นใจว่าประเทศไทยมีความเสี่ยงเรื่องแผ่นดินไหวน้อย ก็อาจจะไม่น้อยอย่างที่คาดคิดแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นสะท้อนชัดเจนว่ามีความเสียหายมากแค่ไหน ภัยพิบัติแผ่นดินไหวนั้นเป็นภัยธรรมชาติเพียงประเภทเดียวค่ะที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ ไม่เหมือนกับภัยพิบัติอื่นๆที่อาจจะคาดการณ์ล่วงหน้าได้มากน้อยก็แล้วแต่ประเภท เพราะฉะนั้นวิธีการลดความสูญเสียทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ดีที่สุดวิธีหนึ่งก็คือ การสร้างอาคารบ้านเรือนให้มีความแข็งแรงเพียงพอในการรองรับแผ่นดินไหว คุณผู้ชมคะผ่านมาจนถึงวันนี้แล้วนะคะในพื้นที่เองอาคารสาธารณะหลายๆแห่งไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลมีการสร้างขึ้นมาใหม่อย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรมรองรับแรงสั่นสะเทือนได้สัก 6-7 ตามมาตราริกเตอร์ แต่ว่าบ้านของชาวบ้านยังมีอุปสรรคอีกหลายๆอย่างที่ทำให้การแก้ไขตามหลักนี้ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้สาเหตุเหล่านั้นเป็นเพราะอะไรเราจะไปติดตามจากรายงานของคุณ Afnan Abdulloh ค่ะ
เสาหลักที่ออกแบบเฉพาะมีขนาดใหญ่ มีเหล็กค้ำยันคาน คือลักษณะพิเศษของอาคารเรียน โรงเรียนแม่ลาววิทยาคมจังหวัดเชียงราย อาคารเรียนต้นแบบที่สามารถรองรับแผ่นดินไหวได้ สร้างทดแทนอาคารเรียนเก่า ที่เสียหายจากภัยแผ่นดินไหวเมื่อปี 2557
ถ้าอาคารพวกนี้นะครับ ได้รับการออกแบบ ให้สามารถต้านทานแผ่นดินไหวนะครับก็จะเป็นที่หลบภัยหรือว่าที่รองรับของคนที่ได้รับความ เสียหายนะครับ
ไม่ใช่แค่หน่วยงานรัฐที่ตระหนักในการสร้างอาคารให้รองรับแผ่นดินไหว ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติก็เริ่มตื่นตัว โครงสร้างบ้านที่มีลักษณะเสาใหญ่ขึ้น เสริมเหล็กยืนถึง 6 เส้น จากเดิม 4 เส้น เพื่อความคงทนของโครงสร้าง สะท้อนให้เห็นว่าการออกแบบบ้านให้รองรับแผ่นดินไหวในพื้นที่เสี่ยง เป็นสิ่งที่หลายคนยอมลงทุนเพิ่มขึ้น เพื่อแลกกับความปลอดภัยที่ต้องใช้ชีวิตในพื้นที่เสี่ยงบนรอยเลื่อนมีพลัง
เพราะเราเจอมาแล้ว หรือมันเป็นตัวอย่างเป็นแบบเรียนมาแล้วถ้าใครไม่ปฏิบัติตามนี่ก็เราก็เสียของเองอ่ะ เราต้องต่อไปเราต้องทำแบบนี้ นี่นี่เขาเป็นช่างเองรับเหมาเองเขาเคยประสบการณ์มาเยอะ เคยไปทำมาเลยจะไปทำที่ไหนก็บอกให้เจ้าของบ้านนะอย่าไป ใส่เล็ก เส้นเล็กนะอย่างนั้นอย่างนี้บอกให้เขาเลย เราต้องแนะนำให้เขา
แม้จะเห็นการเตรียมความพร้อมจากคนในพื้นที่ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่พร้อมสร้างบ้านรองรับแผ่นดินไหวซึ่งต้องใช้เงินทุนในการก่อสร้างสูงกว่าเดิม ขณะที่เงินสนับสนุนจากรัฐในส่วนนี้มีไม่เพียงพอ ทีมข่าว PPTV ลงพื้นที่สำรวจบ้านเรือนของประชาชน พบว่าส่วนใหญ่สร้างบ้านในลักษณะยกสูง มีพื้นที่โล่งด้านล่าง และไม่สร้างตามหลักวิศวกรรม ความรุนแรงขนาด 6.3 จึงทำให้บ้านเหล่านี้พังได้ง่าย บ้านจำลองแผ่นดินไหวขนาด 7 นะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันกับที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2557 ที่จังหวัดเชียงรายที่มีขนาด 6.3 ความรุนแรงของแรงสั่นสะเทือนขนาดนี้นะครับ ไม่แปลกที่บ้านเรือนของประชาชนที่ไม่ออกแบบตามหลักวิศวกรรม และไม่รองรับแผ่นดินไหวจะเกิดความเสียหายมากขนาดนี้ครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปลี่ยนแปลงให้คนในพื้นที่ มีบ้านที่พร้อมจะรองรับแผ่นดินไหว แต่สิ่งที่จะทำให้ประชาชนสามารถเอาตัวรอดได้ คือการสร้างองค์ความรู้และวิธีเอาตัวรอดจากเหตุแผ่นดินไหว กลไกเหล่านี้อาจดูเป็นเรื่องง่าย แต่หากขาดการส่งเสริมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แม้เหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่รุนแรง ก็อาจจะสร้างความเสียหายรุนแรงได้ สมภพแซงโกถ่ายภาพ Afnan Abdulloh รายงาน
จากรายงานของคุณอัฟนันอาจจะสรุปได้อย่างหนึ่งนะคะว่าการเยียวยาและป้องกันในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติไปแล้วนั้น ยังเป็นในลักษณะทำเท่าที่จะทำได้ แน่นอนค่ะอาคารสาธารณะหน่วยงานราชการโรงเรียนโรงพยาบาลก็มีงบจากรัฐเต็มที่นะคะแต่ว่าสำหรับอาคารบ้านเรือนประชาชนมีอุปสรรคหลายหลายอย่างถึงแม้ว่าแม้กระทั่งช่างท้องถิ่นก็มีองค์ความรู้เพียงพอที่จะกำหนดได้ว่าแบบไหนปลอดภัยแบบไหนไม่ปลอดภัยแต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมคะบ้านเรือนส่วนใหญ่นะคะยังไม่ได้ถูกสร้างและแก้ไขใหม่ตามหลักวิศวกรรมที่ควรจะเป็น ดิฉันพาไปดูภาพเปรียบเทียบดีกว่าค่ะว่าอันที่แก้ไขอย่างถูกต้องตามหลักเป็นยังไงจะได้ดูว่าจริงๆแล้วต้นทุนที่ต้องใช้เนี่ยมันจะสักเท่าไหร่กันแล้วยากง่ายแค่ไหน ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นใหม่2กรณีค่ะ ดูจากฝั่งซ้ายก่อนนะคะจะเห็นว่าเสาถูกเปลี่ยนเป็นเสาขนาดใหญ่รองรับแผ่นดินไหวทั้งที่ที่บ้านแบบนี้เนี่ยเป็นบ้านเรือนทรงไทยแบบทรงไทยที่เห็นกันชินตานี่แหละค่ะ เสานี่สำคัญมากในการรับน้ำหนักเพราะว่าบ้านทรงไทยยกใต้ถุนขึ้นมาแบบนี้ เสาสำคัญที่สุดมีการเปลี่ยนเห็นจากภายนอกแน่นอนนะคะว่าเสาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมองจากด้านนอกชัดอย่างหนึ่งแหละด้านในก็จะมีการเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กภายในด้วยอีกภาพหนึ่งทางขวาของคุณผู้ชมนะคะประตูวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเหมือนกันค่ะสร้างใหม่ขึ้นมาเสริมความแข็งแรงไปที่เสาเช่นเดียวกันนี่นะคะ ซูมอินกันสักหน่อยคุณผู้ชมคะพาไปดูอีกภาพหนึ่งที่จะเห็นชัดกว่าเดิมอีกนะคะ เราไปดูภาพที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเลยค่ะจะได้เห็นถึงโครงสร้างว่าเสริมความแข็งแรงที่เสาเนี่ยทำยังไงนี่นะคะภาพนี้เห็นชัดเจน ปกติแล้วท่านที่เคยเห็นการก่อสร้างอาคารจะทราบดีว่าเสาของอาคารจะมีเหล็กเส้นอยู่4เส้นแต่ในภาพทางขวาคุณผู้ชมนะคะมีเหล็กเส้น6เส้น ยังไม่พอนะคะจำนวนเหล็กเส้นเพิ่มแล้วยังต้องเพิ่มความหนาของเหล็กด้วยค่ะ รวมไปถึงเหล็กข้อต่อที่เรียกกันว่าข้ออ้อยก็ต้องเพิ่มความหนาเป็นพิเศษกว่าการสร้างบ้านเรือนตามปกติเช่นเดียวกัน และการก่อสร้างด้วยวิธีนี้นะคะจะต้องใช้ปูนมากกว่าการก่อสร้างตามปกตินั่นหมายความถึง เงินที่ต้องมากขึ้นต้นทุนที่มากขึ้นอันนี้คือแบบแรกนะคะคือเสริมความแข็งแรงไปที่เสาแต่ถ้าเป็นอาคารสาธารณะอย่างเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลในพื้นที่ ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เสาอย่างเดียวค่ะผนังกำแพงเนี่ยนะคะก็มีการเสริมเป็นเหล็กเข้าไปเหมือนกันเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าจะสามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ คุณผู้ชมคะคำถามคือทำไมนะคะถึง ไม่มีการสร้างตามหลักที่ถูกต้องดิฉันเชื่อว่าถ้าทุกคนที่จังหวัดเชียงรายถ้าไม่ใช่แค่ที่อำเภอพานนะคะทั้งที่อำเภอแม่ลาวแล้วก็บริเวณใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบใครก็ตามที่มีทุนรอนเพียงพอมีกำลังเพียงพอก็เชื่อว่าจะต้องแก้ไขตามหลักแต่ปรากฏว่าส่วนใหญ่ เป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้ก็คือว่าเสาเนี่ยยังเป็น ขนาดเหมือนเดิมเหมือนปกติที่เราเห็นกันชินตา อุปสรรคสำคัญคือทุนค่ะ คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะหลังจากเกิดเหตุไป เชื่อไหมคะว่าเป็นเวลา นับเดือนนะคะที่ชาวบ้านที่นั่นจะทำใจแล้วกล้ากลับเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านของตัวเอง เดือดร้อนไปถึงหน่วยงานราชการนะคะหน่วยงานราชการเนี่ยต้องลงพื้นที่ไป ทั้งหน่วยงานในท้องถิ่นที่พยายามประสานงานรวบรวมวิศวกรจากสภาวิศวกรทั้งในเชียงรายทั้งในเชียงใหม่ในจังหวัดใกล้เคียงตลอดจนวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่ส่วนกลางลงพื้นที่กันไปค่ะวิศวกรจากหลายหน่วยงานเพื่อไปดูโครงสร้างบ้านให้กับชาวบ้านทุกหลังนะคะทุกแห่งที่ยังไม่พังลงมาให้ความมั่นใจกับชาวบ้านว่าสามารถกลับเข้าไปอาศัยได้ เวลานั้นทุกคนหวาดผวาไม่ใช่แค่เหตุแผ่นดินไหว 6.3 แต่มันยังมี after shock ที่ตามมาเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมลองคิดภาพนะคะว่าอาศัยอยู่ในบ้านที่โครงสร้างเสียหายอยู่แล้ว after shock ตามมามันก็มีความเสี่ยงว่ามันจะพังถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ เป็นเดือนค่ะกว่าเขาจะยอมกลับเข้าไปอยู่ในอาศัยได้ สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการที่ทุกคนรู้ดีว่าอาคารที่ถูกสร้างขึ้นนั้นไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับแผ่นดินไหว ตรงนี้สำคัญคุณผู้ชมคะเป็นประเด็นที่ ถ้าเราเดาใจชาวบ้านเขาคงอยากสร้างเลยค่ะถ้าเขามีเงินเพียงพอติดที่ทุนเนี่ยสำคัญตรงทุนเนี่ยนะคะทำให้เขาไม่สามารถจะสร้างได้คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วกฎหมายจะสามารถ บังคับใช้ได้แค่ไหนในการสร้างอาคารที่มีมาตรฐานเพียงพอเรามีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งนะคะรองรับการสร้างอาคารเพื่อให้รับแผ่นดินไหวได้ แต่กฎหมายกำหนดไว้ว่าอาคารที่สร้างหลังปี 2550 เท่านั้นถึงต้องออกแบบรองรับแผ่นดินไหวและก็ยังมีเงื่อนไขตามมาอีกค่ะคือ นอกจากหลังปี 2550 แล้วยังบังคับเฉพาะอาคารสาธารณะที่มีความสูง 15 เมตรขึ้นไปเท่านั้น ก็หมายความว่าอาคารบ้านเรือนของชาวบ้าน ไม่อยู่ในข่ายนี้นะคะ ภาพความเสียหายที่เชียงรายเราเห็นแล้วนะคะว่าบ้านเรือนแม้กระทั่งบ้านชั้นเดียวก็เสียหาย ไม่แพ้อาคารสูงจริงอยู่ว่าอาคารสูงความเสียหายมากกว่าแต่แผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 6.3 สามารถทำลายบ้านเรือนชั้นเดียวได้เหมือนกัน สิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่ากฎหมายนี้ไม่ไปบังคับใช้หนึ่งหลักสองก็คือต้นทุนที่สูงขึ้น ลำพังชาวบ้านที่เขาเอาเงินมาสร้างนะบวกกับเงินสมทบของภาครัฐส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่สามารถสร้างได้ตามหลักวิศวกรรมที่ถูกต้อง หลายคนอาจถามต่อไปอีกว่าแล้วเหตุใดงบประมาณของภาครัฐจึงไม่เพียงพอนั่นเป็นเพราะว่านี่เป็นเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในไทยที่เกิดขึ้นมาครั้งเดียวเท่านั้นค่ะรัฐจึงยังไม่เคยตั้งงบประมาณมารองรับในส่วนนี้มาก่อน เวลานี้นะคะมาตรการที่ถูกเน้น คือการเน้นไปที่องค์ความรู้และตัวบุคคล พูดก็คือซ้อม หนีภัยให้ความสำคัญกับการซ้อมค่ะมากกว่าการไปปลูกสร้างอาคารที่มีความแข็งแรงเพียงพอเพราะด้วยอุปสรรคต่างๆนานาอย่างที่เราบอกไปแล้ว ไม่มีใครรู้นะคะว่าการซ้อมหนีภัยจะเพียงพอหรือไม่ อาจจะต้องรอจนกว่าจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งหรือไม่จึงจะเป็นการทบทวนมาตรการทั้งหมดที่เราทำอยู่ในปัจจุบันแต่ก็คาดหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นและเราจะไม่เดินไปถึงจุดนั้นนะคะคุณชื่นจิตค่ะ
เรื่องของการนะคะช่วงหน้าข่าวต่างประเทศค่ะเรายังคงติดตามเส้นทางการชิงชัยตัวแทนพรรคนะคะเพื่อชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีของสหรัฐเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามกันค่ะ